นะครับเดี๋ยวก็จะมาต่อด้วยเทคนิคการแยกอินทิเกรตโดยการแยกเศษส่วนย่อยนะครับอยู่ในขั้นตอนของการหาค่าตัวแปรนะครับซึ่งผมก็ จะไปยกเอาตัวอย่างในการแยกก้อนมานะครับซึ่งการแยกก้อนเนี่ยผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ ก็จะยกตัวอย่างมานะครับก็จะเลือกตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ตัวนี้แยกก้อนไปแล้วนะครับใครยังแยกก้อนไม่เป็นลองไปดูคลิปในการแยกก้อนนะครับนี่ผมก็จะมาต่อการหาค่าตัวแปรนะครับซึ่งการหาค่าตัวแปรได้พูดเป็นตัวอย่างแล้วว่าโอเคมันมีวิธีการโดยการนะครับโดยการ ตัดตัวแปรกับเทียบสัมประสิทธิ์นะครับ ตัวนี้นะครับสามตัวแปรนะครับผมก็เริ่มเลยนะครับตัวนี้เป็น ที่เขียนไว้ตัวนี้เป็นคือเป็นข้อสอบปีห้าแปดนะครับ อันนี้ก็เท่ากับนะครับทำส่วนให้เท่ากันครับส่วนตัวนี้ก็ต้องเป็นส่วน x กำลังสองคูณกับ x ลบหนึ่ง โอเคนะครับทำส่วนให้เท่ากันอ่ะ a ตัวนี้ครับ a ตัวนี้ก็คูณเข้าไปกับแค่ x เฉยๆเพราะมันมี x อยู่แล้วเป็นส่วน แล้วคูณกับ x ลบหนึ่ง โอเคนะครับถัดไปบวกด้วย b b ตัวนี้มันเป็นส่วน x กำลังสองอยู่แล้วก็คูณแค่ x ลบหนึ่งเข้าไป โอเคนะครับ c c บวกด้วย c c ตัวนี้ก็คูณด้วย x กำลังสองเข้าไป โอเคนะครับเรียบร้อย ตัวนี้นะครับ อ่ะเราจะเห็นว่าพอเราคูณเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตัวส่วนมันเท่ากันแล้วแปลว่าตัวเศษมันก็ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวเศษก็คือ สาม เอ็กซ์ บวกห้า มันย่อมต้องเท่ากับ a x คูณกับ x ลบหนึ่งตัวเศษย่อมเท่ากันนะครับ บวกด้วย b คูณกับ x ลบหนึ่ง แล้วก็บวกด้วย c คูณกับ x ยกกำลังสอง โอเคนะครับตัวนี้อ่ะผมจะหาค่าตัวแปร โดยการนะครับหาค่าตัวแปรนะครับโดยการ ตัดตัวแปรนะครับตัวนี้คือตัดตัวแปรนะครับ ตัดตัวแปร ดูนะครับตัวนี้ถ้าผมแทน x เป็นศูนย์ลงไปดูนะครับ x เป็นศูนย์ปั๊บมันตัดตัวนี้ทิ้งได้ มันตัด a ทิ้งได้มันจะเหลือ b แค่นี้ผมก็แทน x เป็นศูนย์ แทน x เท่ากับศูนย์ลงไปในสมการเกิดอะไรขึ้น x เป็นศูนย์ปุ๊บก้อนนี้ ได้ห้า ได้ห้านะครับเท่ากับ x เป็นศูนย์ปั๊บก้อนนี้หาย ก้อนนี้ได้ ลบ b นะครับได้ลบ b โอเคไหมได้ลบ b c เป็นศูนย์อยู่แล้วเนี่ยก็แปลว่าอะไรก็จะได้ b เท่ากับนะครับได้ b มาสบายๆเลยได้ b มาเป็นลบห้า สำหรับตัวนี้นะครับลบห้า เนี่ยผมก็ได้ b มาละนี่คือการตัดตัวแปรได้มาสบายๆถัดไปนะครับเลือกมองอีก ถ้าแทน x เป็นหนึ่งดูครับถ้าแทน x เป็นหนึ่ง แทนนะครับแทน ผมก็แทน แทน x เท่ากับหนึ่งลงไปในสมการปึ๊บ ดูนะครับแทน x เป็นหนึ่งปั๊บได้ฝั่งนี้ก็แปด ได้แปดเท่ากับดูนะครับ x เป็นหนึ่งนะ ไอ้นี่หนึ่ง ศูนย์หายไปเลยนะครับไอ้นี่หนึ่ง ศูนย์หาย จะเหลือตัวนี้ได้สี่ ได้สี่เท่ากับแปดเรียบร้อยครับโอเค ได้มาสองตัวแล้วครับเหลือแค่อะไร เหลือแค่เหลือแค่ a ครับที่ยังไม่รู้ค่าดูนะครับถัดไปผมก็ใช้วิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ โอเคนะครับสังเกตครับการตัดตัวแปรตัวนี้หาได้แค่สองอัน เทียบสัมประสิทธิ์นะครับสปสนะครับเทียบสัมประสิทธิ์ เทียบสัมประสิทธิ์ เวลาการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับก็ยกตัวนี้ลงมานะครับ ยกมานะครับ ตัวนี้นะครับ เทียบสัมประสิทธิ์ ก็กระจายแจกแจงมันเข้าไปนะครับตัวนี้มันจะเท่ากับนะครับมันจะเท่ากับ ดูนะผมคูณเข้าไปมันก็เป็น ax กำลังสอง ลบ ax แล้วก็บวกด้วย bx กระจายเข้าไปนะครับแล้วก็ลบด้วย b บวกด้วย cx กำลังสอง จับพจน์ที่เป็น x กำลังสองเอามาไว้ด้วยกันครับพจน์ที่เป็น x กำลังสองไว้ด้วยกัน ก็ออกมาเป็น a บวก c คูณกับ x กำลังสอง เอา b มาไว้ด้วยกันเอาส่วนที่อะไรนะส่วนที่มี x ไว้ด้วยกันครับ ก็บวกด้วย b ลบ a เห็นไหมเนี่ยผมเอาตัวส่วนที่มี x กำลังสองเอาไว้ด้วยกันแล้วดึงตัวร่วม x กำลังสองออกมาถัดไปผมเอาส่วนที่มี x ไว้ด้วยกันโอเคนะครับเนี่ยตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวเลขเฉยๆลบ b โอเคนะครับลบ b ลบ b ตัวเดียวนะครับตัวนี้ สิ่งที่ได้มาจากตัวนี้ครับก็จะได้ว่า ก็จะได้ว่าอะไรก็จะได้ว่า a บวก c อ่ะ a บวก c ต้องเท่ากับอะไรครับพจน์สัมประสิทธิ์หน้ากำลังสองไม่มี a บวก c ต้องเท่ากับศูนย์ โอเคไหมครับและ ถัดไปครับและ b ลบ a สัมประสิทธิ์หน้าอะไรสัมประสิทธิ์หน้า x ก็ต้องเท่ากับสาม โอเคครับและนะครับก็จะได้ ลบ b อ่ะลบ b นะครับลบ b ก็ต้องเท่ากับ ห้า ไอ้ตัวนี้ส่งผลว่า b อ่ะคือห้าโอเคนะครับตัวนี้นะครับ b คือลบห้าตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็เขียนไปเลยครับว่า b คือ จริงๆเทียบสัมประสิทธิ์จากตัวนี้ก่อนเขียนเขียนเอาไหนๆผมเขียนเทียบสัมประสิทธิ์แล้วก็เทียบเลยแล้วกันนะครับเนี่ยลบห้าก็คือตัวนี้ ลบ b ลบ b นะครับลบ b ลบ b ลบ b ต้องเท่ากับห้า ตัวนี้มันส่งผลว่าโอเค b อ่ะ เท่ากับลบห้า โอเคไหมครับสังเกตครับว่าเราได้ว่า b เท่ากับลบห้ามันง่ายๆเลยพอ b เท่ากับลบห้าครับจากสมการนี้ จาก b เท่ากับลบห้าเนี่ย มันก็สามารถที่จะไปจัดการแก้ แก้อะไรแก้สมการนี้ออกมาได้อีกทีหนึ่ง b เท่ากับลบห้าปุ๊บ ลบ a มันก็เท่ากับสาม มันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเออ มันแปลว่าอะไรมันแปลว่า เดี๋ยวผมจับย้ายข้าง b เนาะ a b เท่ากับลบห้า แล้วก็จับย้ายข้างไปครับ ลบห้าแล้วก็ลบลบเท่าไหร่ลบสามก็ต้องเท่ากับเท่ากับ a แปลว่า a เท่ากับลบแปด a เท่ากับลบแปดเอ๊ะทำไมตัวนี้ผมเขียนมาไม่ถูก a เท่ากับเออถูกแล้วถูกแล้วนะครับได้ a เท่ากับลบแปดถูกแล้วนะครับอันนั้นเป็น c ตัวนี้นะครับมันก็จะได้ a เท่ากับลบแปด ทีนี้เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ได้อะไรอ่ะผมเขียนนิดนึงเขียนนิดนึง b จาก b จาก b เท่ากับลบห้าตัวเนี้ย b เท่ากับลบห้านะครับ b เท่ากับลบห้า มันก็จะส่งผลต่อว่า b เท่ากับลบห้าใช่ไหม ลบ a เท่ากับสาม มันก็ส่งผลต่อว่า a เท่ากับลบแปด จาก a เท่ากับลบแปดนะครับมันก็ส่งผลต่อว่า เอ่ออะไรนะลบแปด ลบแปดบวก c เท่ากับศูนย์มันก็เลยได้ c เท่ากับแปดนี่ครับมันก็จะส่งผลต่อว่า c c เท่ากับ แปดเงี้ยครับมันสุดท้ายมันปุ๊บมันก็เลยได้มาทุกตัวเลยเห็นไหมได้มาทุกตัว กระบวนการนี้ถามว่ากระบวนการนี้ครับถามว่าการเทียบสัมประสิทธิ์ยากไหมไม่ยากบังเอิญมันได้มาตัวหนึ่ง มันได้ตัวนี้มานะครับ ได้ b มาปุ๊บมันก็เลยได้เอ่อ ได้ a มาอีก ได้ c มาอีกนะครับมันได้มาอย่างง่ายๆครับกระบวนการนี้การเทียบสัมประสิทธิ์ไม่ยากสำหรับข้อนี้นะครับ ไม่ยากได้มาตัวหนึ่งแทนค่าต่อไปแทนค่าต่อไปก็จะได้เลย โอเคนะครับลักษณะแบบนั้น เนี่ยเราก็จะได้มาครบเลยอ่ะทีนี้บางคนถามว่าเอามาใช้มาผสมกันได้ไหมได้ครับเมื่อกี้นี้ถ้าผมมองตัดตัวแปรมาแล้วใช่ไหมผมได้ b เท่ากับลบห้าแล้วผมได้ c เท่ากับแปดมาปุ๊บเนี่ยถ้าผมจะเทียบสัมประสิทธิ์เนาะผมก็ผมก็ทำถึงแค่ตรงเนี้ย b เท่ากับลบห้าเจอกันเรียบร้อยละแล้วท่อนเนี่ยครับท่อนเนี่ย a บวก c มันเท่ากับศูนย์แปลว่า a เท่ากับลบ c ผมก็แค่แทนค่า c เป็นแปดลงไปผมก็ได้ a เป็นลบแปดเหมือนกันอย่างเงี้ยใช้ร่วมกันมันก็ไวขึ้น โอเคนะครับลักษณะแบบนั้น นะ <coughs> นี่ผมเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ขอ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ ก้อนนี้นะครับก้อนนี้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับได้มาแล้วนะครับได้ a ได้ b ครบเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ สาม เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้ สาม เอ็กซ์ เนี่ย บวกห้า ส่วนด้วย x กำลังสองคูณกับ x ลบหนึ่งเนี่ยมันก็จะเท่ากับ a ลบแปด ส่วนด้วยอะไรส่วน x ครับบวกด้วย b b คืออะไร b คือลบห้า นี่ผมก็ใส่เป็นลบไปเลย ลบห้า ส่วนด้วย x กำลังสอง ครับแล้วก็ c บวกด้วย แปดส่วนด้วย x ลบหนึ่งเนี่ยครับแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยนะครับไปอินทิเกรตต่ออีกรอบหนึ่งสังเกตครับกระบวนการอินทิเกรตเดี๋ยวเราพูดต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ผมขอแค่คลิปอันนี้ผมขอแค่หาค่าตัวแปรว่ามันมีเทคนิคสองอัน ย้ำครับมันมีเทคนิคสองอันคือการตัดตัวแปรการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับข้อเนี้ยบังเอิญว่าข้อเนี้ยนะครับบังเอิญว่าการเทียบสัมประสิทธิ์เนี่ย ทำออกมาก็ได้มาอย่างง่ายๆเลยเพราะบังเอิญมันได้มาตัวหนึ่งแทนค่าต่อไปได้อีกตัวหนึ่งแทนค่าต่อไปจนครบเลย โอเคไหมแต่ว่าการตัดตัวแปรดันทำได้แค่ออกมาสองค่า พอมันได้สองค่าเสร็จเนี่ยปุ๊บมันก็มันก็ทำต่อไม่ได้มันก็ต้องไปใช้การเทียบสัมประสิทธิ์ ต่ออีกทีหนึ่งโอเคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ไวใช้ร่วมกันเลย ตัดตัวแปรกับเทียบสัมประสิทธิ์ร่วมกันเลย โอเคนะครับลักษณะแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมจะแนะนำคือใช้ทั้งตัดตัวแปรใช้ทั้งเทียบเทียบสัมประสิทธิ์ร่วมกันพอเราตัดตัวแปรมาเสร็จครับเราจะได้ b เท่ากับนี่เราก็ได้ c เท่ากับตัวนี้แล้วตอนเทียบสัมประสิทธิ์เราได้ตัวนี้มาปุ๊บเราก็สามารถหาค่า a ได้เลยไม่ต้องไปเขียนพวกนี้ต่อก็ได้ โอเคนะครับลักษณะแบบนั้น